อืมอืม ปิงได้แฮะ
เพื่อนไปไหน โอ้โหไอ้เหี้ยกระต่ายกับปิง เดินไปขวาล่าง ขั้นสูง
อุ้ยเงียบมาเลย อืม <laughs> มือมือกระตุกจัด
ภาค กดนานมากๆเลยเพื่อน น่าจะระวังตัวแล้วครับรอบนี้
สโนว์ปั่นไหนอะ
บ้านบนกลาง
โอเคพี่ไปหาขวาก่อน
เฮ้ย กูมาทันมึงโดนกู
เกลียงเหรอ
ฝั่งซ้ายล่าง
โอ้โหเฝ้าสโนว์จ๋า
แอดออนแดงนะครับในโมบายใช่ปะทีเดียวล้ม ช่วยอะไรปะ
ไม่ได้แต่กำลังจะชุดไทยได้ได้พี่ สวยเพื่อน ปิงแม่งยอดดิสัส เพื่อนแม่งทิ้งผมเลยพอลงฮุก
ขาวขาวตะเกียง
สโนสโนมาหน่อยมันมันยังไม่เติมขวานสโน
แล้วทราบ
มันไปซ้ายบนอะ
อยู่ไหนอะ
ล่าสุดบนกลางเอาเพื่อน
เหมือนจะกลับเลยวะตรงนี้นะ อื้อหือคิวโคตรไวตะกี้ โอ้ไม่โดนเฉย ไปไหนวะ
รับไปไหนอะ
อัน
หมาบนพี่
ฝั่งขวาบนเนี่ย
เฮ้ยมันไม่กล้าอุ้มมันเช็ค ผมอยู่แมสบนกลางอ่ะพี่
ไปรอเลยพี่ว่ามันหาไปทางแมสนั่นแหละ เพราะมันรู้ว่าพี่อยู่ฝั่งนี้
เออผมเข้ามาในแมสละ
อ่ะ
หน้าพี่เป็นหันเฉียง เฮ้ย
เอาพี่เอาพี่เอาพี่
เอาพี่เอาพี่
เพื่อนเอาสวยเซฟเออ บอดหนึ่งเพื่อน
ก็มีบ้านใหญ่ครับขวาล่าง
บอดสองเพื่อน <laughs> อ่ะหลงแล้วเพื่อนเอ็ดแม่วิ่งยาวๆ
คนไล่ใครในแมสเท่วะ
มันหาพี่บอดพี่สองมันบอด อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เออ
อยู่ที่เวรกรรมของมึงแล้วนะไอสัตว์ เต็มที่ให้มึงแล้ว
มันทิ้งเหรอพี่
มีหัวหมูด้วยมันหาอยู่ขวาบน ติดได้ติดนะเมียดี
เพื่อนแม่งหายเลย <laughs> ประตู ล่างขวา กำลังเปิดขวากลางอยู่
อุ้ยอีกอ่ะ พาคันโยกเฉยช็อตนี้
อ่าหันมาครับผมกลับไปพี่กลับไป
อีกประตูอยู่ไหนวะ
ขวากลางพี่ตรงที่พี่จูแมทเทพ
ไม่ไม่ขวาแล้วก็อีกประตูหนึ่งอะ
ล่างกลาง
มันไม่ได้วะ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวต้องงัดมันซ้ายบน
ตรง สโนฟิวชั่น สโนมีเปิร์อะไรอ่ะ
เดินไว
<laughs> มันหมดขวานด้วยว่ะพี่
ไม่ไม่พี่มีโฮปอะ
หลง
สวัสดีครับสวัสดีครับ หัวหมู กระต่ายแต่หัวหมู เจแปนนิดปิง อะไรวะ คนไทยแน่เลย เจแปนนิดปิง เขาอะปิง ไม่ใช่ว่าเราปิง เจแปนิดด็อก <laughs> กูคนไทย อะไร Japanese ping Japanese dog มึงด่ามึงด่ามั่วไปหมดเลย ไอ้เวน มึงร้อนแล้วอย่างงี้